เริ่มนะคะ เริ่มของการที่จะจบแถว จบแถวของการทำตัว V นี่นะคะ V หนึ่ง V สอง ไปเรื่อยๆ มาจนถึงตัวนี้ค่ะลูก V สุดท้าย V สุดท้ายแล้วมันก็ต้องลงโซ่สี่ใช่ไหมคะ มันต้องลงโซ่สี่ แต่ย่าจะลง ลงโซ่สี่ ไม่ลงโซ่สี่ แต่ย่าจะใช้แทนก็คือพันหัวเข็มสองครั้ง ลงไปที่จุดเดิมนะคะ ปลดสอง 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 มันก็มีขนาดเท่ากับโซ่สี่แล้วนะคะเนี่ยสองฝั่งเนี้ยนะคะ แล้วย่าก็จะดึง ดึงปลายด้าย เข้ามาในห่วงนะคะ ใน ในตัว V แล้วย่าก็จะเริ่มทำลายเม็ดข้าวโพดตัวแรกโดยดึงขึ้นไปเลยนะคะ แล้วก็พันหัวเข็มนะคะ หนึ่งครั้ง สองครั้ง ดึงขึ้นไปตามความยาวที่เราต้องการค่ะลูก สามครั้งนะคะ จะเป็นลายเม็ดข้าวโพดนะคะ แล้วก็ได้เส้นนี้ก็ดึงไว้อยู่นะคะลูก ดึงลอดผ่านมาให้หมดเลย แล้วก็เกี่ยวด้ายเส้นนี้ขึ้นมา เพื่อที่จะปิด ปิดให้มันเป็นเม็ดข้าวโพดนะคะ นะคะ ก็เป็นเม็ดข้าวโพด แล้วก็โซ่หนึ่ง โซ่สอง พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ดึงเท่าที่เราต้องการ ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ต้องพันหัวเข็มทุกครั้งนะคะ ครั้งที่สาม แล้วก็ดึงด้ายตรงนี้ไว้ แล้วก็ดึงผ่านมาเลยค่ะ แล้วก็วกเข็มมาที่ปลายด้ายอันที่เราดึงไว้เมื่อกี้ ดึง ก็จะเป็นเม็ดข้าวโพดเม็ดที่สอง หนึ่ง สอง นะคะ ใช้โซ่สองทั้งหมดเลยนะคะ ใช้โซ่สองทั้งหมด ในตัว V ย่าจะลงเม็ดข้าวโพดสามเม็ดนะคะ โซ่สองแล้วก็พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ลงมาในตัว V ดึงขึ้นค่ะ ครั้งที่หนึ่ง พันหัวเข็มอีกนะคะ ครั้งที่สอง พันหัวเข็ม ครั้งที่สาม พันหัวเข็มแต่ไม่ดึงเลยค่ะลูกนะคะ แล้วก็เอานิ้วหัวแม่มือกดอย่างนี้ไว้ แล้วก็ดึง ดึงผ่านหมดนะคะ ดึงผ่านหมดแล้วก็ที่เรากดด้ายเอาไว้นะก็อย่างนี้นะคะ ก็ได้เป็นเม็ดข้าวโพดเม็ดที่สาม ดึงครั้งที่หนึ่งไปเลยนะคะ แล้วก็พันหัวเข็ม ดึงครั้งที่สอง พันหัวเข็ม ดึงครั้งที่สาม ถ้าเราจะ ถ้าเราจะไม่ ไม่กดปลายด้าย มันจะไม่เจอ อ่ะ ลองดูจะไม่กดปลายด้าย มันจะเจอไหมคะ มันต้องหลบเข้าไปในนี้ มันต้องเป็นด้ายเส้นสุดท้าย หนึ่ง สอง มันก็ได้ค่ะนะคะ แต่ว่าย่าถนัดในการกดปลายด้ายไว้ ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม แล้วก็กดปลาย ดึงปลายด้ายอันนี้ไว้นะคะ เส้นสุดท้าย แล้วก็มันจะทำให้ไม่หลุด แล้วก็ แล้วก็เอาหัวนี้สอดมาแล้วก็ดึง เห็นไหมคะ มันยังอยู่ เส้นสุดท้ายมันยังอยู่ แล้วก็ดึง แล้วก็ทำปมอย่างนี้ แล้วก็โซ่ หนึ่ง สอง ได้สองตัวละ ย่าจะไม่ จะไม่ จะไม่ดึงอย่างนี้อีกนะคะ จะไปพอไปอย่างนี้ปั๊บ ย่าก็จะพันหัวเข็ม พันหัวเข็มจนเราต้องการนะคะ อันนี้ย่าต้องการ อันนี้ย่าเอาแค่สาม เม็ดข้าวโพดไม่อ้วนนะคะ แล้วก็เอานิ้วกดไว้ตรงนี้ แล้วก็ดึงผ่าน มาอย่างนี้อีกนะคะ เรียกไม่ถูกอะลูกนะคะ แต่ว่ามันจะได้เม็ดข้าวโพดที่แบบว่าเป็นกระปุกลุก เป็นกระจุกกระจุก แล้วก็คือไม่อ้วนมากนะคะ เห็นไหมคะ เม็ดข้าวโพดย่ามันจะไม่อ้วนมากนะคะ โซ่หนึ่ง โซ่สอง พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ดึงขึ้นไปตามความพอใจ ยังไม่ต้องทำอะไรเลย ดึง ดึงกี่ครั้งก็ดึงนะคะ ดึงสองครั้งละ ดึงสามครั้ง นี่ย่าต้องการเม็ดข้าวโพดผอมๆ แล้วก็เอานิ้วกดปลายด้ายตรงนี้ไว้ ดึงนะคะ ดึงผ่านหมด ดึงผ่านหมด แล้วทีนี้เราจะต้องล็อก ล็อกหัว หัวข้าวโพดนะคะ ให้มันเป็นปุ่ม นี่นะคะ แล้วก็โซ่หนึ่ง สอง มาอีกค่ะ ดึงอย่างเดียวค่ะ ไม่ผ่าน ไม่ ไม่ ไม่ปลด ไม่อะไรทั้งสิ้น ต้องการสาม ต้องการสี่ ต้องการห้าไปเลย แต่ย่า ย่าเอาแค่สาม ย่าเอาเม็ดข้าวโพดผอมๆ แค่สามนะคะ ก็ไปอย่างนี้ค่ะ นะคะ โซ่หนึ่ง โซ่สอง ดึงอย่างเดียวเลยค่ะนะคะ ครั้งที่หนึ่ง เอา เอานิ้วกดตรงนี้ไว้หน่อยเวลาเราพันหัวเข็มนะคะ จะได้ความยาวมันจะได้ไม่ลงมา สอง นี่เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ย่าเอานิ้วกดเอาไว้ พอเวลาเราดึงมา อันนี้เป็นครั้งที่สาม พอครั้งที่สามเราได้พอใจแต่แล้วเราก็เอานิ้วหัวแม่มือกดเอาไว้นะคะ กดเอาไว้ กดเส้น เส้นสุดท้าย แล้วเราก็ล็อก ถักวนไปวนไปจนมาเจอตรงเนี้ย ย่าขึ้นไว้ละหนึ่งข้าวโพดใช่ไหมคะ ย่าขึ้นไว้ละหนึ่งข้าวโพดก็จะมาถักอีกสอง แล้วก็จะได้ขึ้นแถวต่อไปนะคะลูก อ้าว ไปเลยค่ะ ต่างคนต่างไปทำข้าวโพดกันนะคะลูก ย่าถักเม็ดข้าวโพดมาจะชน marker แดงแล้วนะคะลูก จะชน marker แดงแล้ว ต่อไปก็ นะคะ ใน marker แดงนี้จะมีเม็ดข้าวโพดอยู่หนึ่งอยู่หนึ่งเม็ดแล้วนะคะ จะต้องถักอีกสองเม็ด อันนี้ก็โซ่หนึ่งโซ่สอง ก็พันหัวเข็ม หนึ่งครั้งดึงไปเลยค่ะ ความสูงเท่าไหร่เท่าที่ย่าบอกไงคะ หนึ่งครั้งสองครั้ง ย่าดึงแค่สามครั้งเม็ดข้าวโพดย่านะคะ แล้วก็ใช้นิ้วหัวแม่มือจิกมันไว้ตรงนี้ ดึงผ่านหมดเลยค่ะ แล้วก็ มามามาล็อกได้ตรงนี้นะคะ มาล็อกได้ตรงนี้ดึงขึ้นมาแล้วก็ดึงผ่านก็จะเป็นเม็ดข้าวโพด ตั้ง นะคะ ต้นคลิป แล้วก็โซ่หนึ่งสองพันหัวเข็ม ขาดเอเส้นที่หนึ่ง พันหัวเข็มเส้นที่สองพันหัวเข็มเส้นที่สาม ดึงไว้อย่างนี้เลยค่ะแล้วก็ เอานิ้วหัวแม่มือจิกเส้นด้าย สุดท้ายนี้ไว้แล้วก็ดึงผ่านหมดเลยค่ะแล้วก็ไอ้เส้นด้ายที่เราจิกเนี่ยนะคะ ล็อก ก็จะเป็นเม็ดข้าวโพดนะคะทีนี้ตรงนี้ระหว่างนี้ก็โซ่หนึ่งสองนะคะย่าให้เป็นโซ่สองใช่ไหมคะ พอจะมาเจอ marker แดงนี้ก็เอา marker ออกซะก่อน จะจบแถวเม็ดข้าวโพดแล้วนะคะ แล้วก็ขึ้นตรงนี้เลยค่ะลูกนะคะ ทิ่มเข้าไปในตรงนั้นเลยให้ได้สองเส้นแล้วก็ดึงมาดึงผ่าน ก็จะได้เป็นนะคะเหมือนกันหมดแล้วนะคะเราจะต้องขึ้นเสาพอเรานี้เสร็จแล้วเราก็ มาใน X มานะคะ X มาหนึ่งครั้งแล้วก็ขึ้นเสาขึ้นเสาย่าย่าในนี้ย่าให้เป็นหนึ่งสองสามสี่ แล้วก็ โซ่ สอง สี่ห้าหก แล้วก็พันหัวเข็มสองครั้งจะมีพันหนึ่งครั้งเฉพาะตรงนี้นะคะ แล้วก็ลงมาในนี้หนึ่งครั้งนะคะ ก็จะได้สอง สองขาแล้วนะคะ เอา marker ไว้ค่ะ marker ไว้ จะได้สองขาแล้วนะคะต่อไปก็โซ่สอง แล้วก็ลง ลงในในในเม็ดข้าวโพดอ่าอ่าอ่าลงต้องลงเป็นพันหัวเข็มสองครั้งนะคะพันหัวเข็มสองครั้ง แล้วก็โซ่สอง พันหัวเข็มสองครั้ง แล้วก็โซ่สอง แล้วก็พันหัวเข็มสองครั้งลงในตรงเนี้ยระหว่างเม็ดข้าวโพดเนี่ยให้ลงสองครั้งนะคะลูกให้ลงเหมือนตัว วี หนึ่งสอง อย่าลืมพันหัวเข็มสองครั้งนะลูก เพราะย่าต้องการขายยาวๆลายมันจะสวย ถ้าอันเดียวลายมันจะมันจะแน่น เห็นไหมคะ ก็จะเป็นลักษณะ สอง สอง โซ่สองหมดเลยค่ะ แล้วก็แต่ว่าลงระหว่างดอกข้าวโพดเนี่ยให้ลงสองนะคะลูกสองเสา แต่ระหว่างในข้าวโพดนี้ลงหนึ่งเสาอ่ะเดี๋ยวย่าจะทำอีกสอง บี นี้ให้เห็นนะคะ ก็โซ่หนึ่ง สอง พันหัวเข็มสองครั้งลงใน ลงในเอ่อเม็ดข้าวโพดนะคะ หนึ่ง หนึ่ง สอง นะคะ โซ่ โซ่สองหมดเลยค่ะนะคะ แล้วก็โซ่สอง ระหว่างเม็ดข้าวโพดเนี่ยย่าให้ลงสองตัวนะคะ ให้ลงสองตัว ให้ลงสองขา เพื่อจะขยายนะคะ เพื่อจะขยาย ขยายลายแหละ เพราะเห็นไหม ลักษณะถ้าเพิ่มเป็นตัว V อย่างเงี้ย เห็นไหมคะ เนี่ยคือตัว V เพิ่มเป็นตัว V นี่ก็คือการขยายนะคะลูก เพราะว่าช่วงลำตัวมันจะต้องกลมๆนิดนึงนะคะ โซ่สองแล้วนะคะ ก็พันหัวเข็มสองครั้ง ลงระหว่างเม็ดข้าวโพดเนี่ยเห็นไหมคะ ตรงนี้แต่ก่อนย่าเป็นโซ่สอง แต่เราเพิ่มอีกเห็นไหมคะ โซ่สองแล้วก็พันหัวเข็มสองครั้งลงอีก มันจะเพิ่มแล้วนะคะ จะเพิ่มขาหนึ่งละ แล้วต่อไปก็โซ่สอง พันหัวเข็มสองครั้ง ลงใน นี้นะคะ แล้วก็โซ่หนึ่งสอง ไปทุกหลักค่ะ ไปจนชน พันด้วยโซ่สองหนึ่ง แล้วก็สอง พันหัวเข็มสองครั้ง นี่ตัวหลักสุดท้ายแล้วนะคะ หลักสุดท้ายแล้วก็โซ่หนึ่ง โซ่สอง C เลยค่ะ C ก็คือดึงผ่านนะคะ ดึงผ่านแล้วก็ X ไว้ค่ะนะคะ ทีนี้เราก็ขึ้นเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ พันหัวเข็มสองครั้ง พอสองคอ ลงทุกหลัก ลงทุกช่องนะคะลูก ลงทุกช่อง ช่องละหลัก แล้วก็บนเสาด้วยลงทุกทั้งหมดเลยนะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้นะคะเนี่ย เห็นไหมคะ นี่นะคะ แล้วก็ถักบนเลยค่ะลูกนะคะ ถึงแม้ว่าตรงนี้จะเป็นโซ่สองก็ลงแค่หลักเดียวนะคะลูก เพราะไม่งั้นงานจะขยายไปเยอะกว่านี้ เพราะเฉพาะตรงนี้เราก็ขยายตัว V ไปแล้วนะคะ V กี่ตัวก็ขยายไปเท่านั้นหลัก ลายเม็ดข้าวโพดนะคะหนึ่งช่วงลายแล้วนะคะเนี่ยหนึ่งช่วงลายแล้วขั้นด้วย ขั้นด้วยหลักนะคะหลักหัวหลักบนหลักท้ายนะคะส่วนตรงนี้ก็คือ จัมเอวนะคะเนี่ยตรงนี้จัมเอวประมาณเก้าเซนกว่าเกือบสิบเซนนะคะ เราถักไปให้จบนะคะถักไปให้จบ ถักไปให้จบเลยนะคะพอมาชนตรงนี้เราก็ขึ้นแถวนี้ใหม่ทำเม็ดข้าวโพดแล้วแถวต่อไปไม่ต้องมีตัว V แล้วนะคะขึ้นหลักธรรมดาเลยนะคะขึ้นหลักธรรมดาเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิด V ทุกแถวมันจะมันจะมันจะบานออกอันนี้มันก็บานลักษณะนี้มันก็บานออกไปแล้วนะคะเพราะถ้าขึ้น V ไปอีกมันก็จะบานนะคะ ก็จะบานออกไปอีกเพราะฉะนั้น V แถวนี้แถวเดียวนะคะลูก V แถวนี้แถวเดียว เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงจัมเอวนะคะเป็นช่วงจัมเอวเพราะฉะนั้นไม่ต้อง V อันนี้ลงแค่ขาเดียว ขาเดียวขาเดียวอันนี้ก็ขาเดียวนะคะไปธรรมดาเลยเข้าลายปกติแล้วนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันตอนนู้นเลยค่ะตอนตอนตอนที่มาเจอกันนะคะมาเจอกันชนตรงนี้แล้วย่าจะขึ้นลายตรงนี้ให้ดู